ขอดูขอดูก่อนขอดูก่อนดีกว่า
ก่อนเปิดให้พี่ดูเลยอ่ะ พี่ได้มันคนเยอะ
ไปดูก่อน
ของที่ไหนของที่ไหน
แค่นี้ตรงเนี้ย
อ่าพี่ดูก่อน
ไม่ไม่หนูก็ให้ความร่วมมือ
เออเข้าใจเออดูอ่ะ
อ่า เปิดไฟเลยเปิดไฟใส่โยนะ
โอ้ยวิดีโอตามมาเลย
วิดีโออยู่ครับ
ตามเจ้าของตามเลย
ทีละห้อง
หมายไม่ต้องเข้านะ
เปิดไฟนะ
ผมได้ก็ได้
แต่ตอนเนี้ยมันใกล้
หมดแล้วพี่
จะรวย
หมด
นี่ชี้หน่อย
มัดขอรูปหน่อย
มีกันมีแบงค์กันมีไหมแบงค์กัน
แบงก์กันก็บอกตามตรงว่าคือแทบจะไม่ได้ขายแล้วค่ะ
นะตรงนี้
มีไหม
ไม่มีเพราะว่า
มีดิยังยังซื้ออยู่เลยมีมี
มัน
ฮะ
ไม่ขายมาร้องมายังซื้ออยู่
ก็
ไม่มีไฟเหรอ
นี่อะไรเนี่ย
หนูปกติอะเคยขายแต่ว่า BB กันส่วนใหญ่หนูจะขาย BB ส่วนใหญ่จะขาย BB กันมากกว่า
อ่าเรามีใบอนุญาตไหม
มีใบอนุญาตมีถูกต้องค่ะ
ขายอ่ะ
มีขายมีทุกอย่างค่ะ
มีใครอะไรบ้าง
ก็ขายจริงๆอะเมื่อก่อนก็ขาย BB กันกับแบงก์กัน แต่ว่าหลังๆมาก็คือ คือแทบจะไม่ค่อยได้ขาย เพราะว่าที่ร้านอะถ้าถ้าพี่แบบว่าอยู่เมืองกาญนะพี่จะรู้ว่าร้านหนูอะโดนยกเขาไป เมื่อตอนประมาณปีที่แล้วอะเราก็เลยจะไม่ค่อยได้ขายก็คือของก็คือเกลี้ยงร้านเลย
อ้าว
แล้วมันก็เลย ไม่มีกระจิตกระใจที่แบบว่าเราจะลงเพิ่ม
ใบอนุญาตให้อะไรเนี่ยขีดตรงนี้ทีนี้
ไม่ใช่หนูไม่ได้เอา ก็ก็คือ
หมดอายุแล้วมั้งเนี่ยหกสาม
ไม่หมดหนูมีของหนู
อ๋อ
ค่ะ ก็คือหนูก็มีใบถูกต้องนั่นแหละหนูเปิดเมื่อวานเขาเข้ามาตรวจเหมือนกัน
ไปที่ร้าน
แต่แต่ตรวจที่ร้านก็คือ
เอางี้ถึงจะมีใบอนุญาตอะแต่ถ้าเราไม่ติดฉลากในการขายแล้วขายออนไลน์ถูกไหมเราขายออนไลน์ถ้าไม่ติดฉลากอะคือมันมันต้องมีบอก
มี
ขอไฟหน่อยขอไฟหน่อย
ความเร็วความอะไรอะเข้าใจปะ
ใช่แต่แต่ว่าหนูอะมีคำเอาไว้ แล้วก็ก็ยังไปแปะคือไปเอาไปร้าน
อะไรเนี่ย ใบปใบปห้า
ที่ร้าน
อืม
อืมใบป
ไม่มีไฟเหรอครับ
เปิดแล้ว ได้แค่นี้
อ่ะโอเคเลย
เนี่ยอันเนี้ยเสียบนี่เลย
แต่ก็
พี่ชื่ออะไรนะ
ลูกกระสุน
มีเต่าไง
ลูกกระสุนใช่
น้องน้องใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
นี่คืออะไรอ่ะ
ห้องหลัง อันนี้ห้องไหน
โอ้ยนี่ในโตเนี่ยไอเนี่ยอะไรนะที่มันใส่